จบกันไปแล้วสำหรับเกมในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ดุเด็ดเผ็ดมันผลัดกันรุกผลัดกันรับตลอดทั้งเกมแต่ท้ายที่สุดครับก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของคู่แข่งได้ดีกว่าคว้าสามแต้มสำคัญมาได้สำเร็จเกมวันนี้มีหลากหลายประเด็นให้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นการตัดสินของ วี เอ อาร์ ที่เป็นจุดตัดสินเกมนี้ไหนจะปัญหาเกมรุกของทางฝั่งอาร์เซนอลที่ดูติดติดขัดขัดเสียเหลือเกินเอาเป็นว่าประเด็นในนัดนี้จะมีอะไรกันบ้างไปติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยครับเชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง การขาดหายไปของมาร์ตินโอเดการ์ดโดยเจ้าตัวไม่ผ่านความฟิตทำให้ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมในเกมวันนี้มันแสดงให้เห็นถึงเป็นประจักษ์เลยว่าพี่แกสำคัญต่ออาร์เซนอลมากขนาดไหนทั้งจังหวะจ่าย killer pass หรือจังหวะการยิงไกลจากแถวสองแทบไม่มีเห็นจากเกมนี้เลยไคฮาแวร์ตในวันนี้ที่มาเล่นแทนตำแหน่งของมาร์ตินโอเดการ์ดก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรทั้งทำหน้าที่พักบอลและพาบอลเพื่อเปิดช่องจ่ายให้เพื่อนอีกทั้งยังลงมาช่วยเล่นเกมรับขาดแค่จังหวะสุดท้ายที่ยังดูไม่ลงล็อกกับเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่แม้ว่าวันนี้มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันผู้นี้ทำผลงานได้ดีแต่ด้วยสไตล์การเล่นที่แตกต่างกับโอเดการ์ดส่งผลให้วันนี้กองกลางของอาร์เซนอลขาดตัวสร้างสรรค์เกมอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นก็พอจะมีจังหวะลำเลียงบอลเข้ากรอบเขตโทษอยู่บ้างแต่ด้วยคุณภาพการจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายไม่ละเอียดพอทำให้โอกาสในการทำประตูเองก็ยากเช่นเดียวกันแม้ว่าช่วงหลังมาร์ตินโอเดการ์ดจะฟอร์ม drop ลงไปจากการไม่มีพี่แกอยู่ในสนามวันนี้มันส่งผลกระทบต่อเกมรุกทางฝั่งปืนใหญ่อย่างชัดเจนเชื่อเถอะว่าถ้าวันนี้กัปตันนอร์เวย์ในสนามคงช่วยทีมได้มากกว่านี้แน่นอนครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องชมทางฝั่งเจ้าบ้านด้วยเช่นกันที่วันนี้มากดดันทางฝั่งทีมเยือนได้ดีมากๆทั้งเสียงเชียร์ในสนามที่ดังกระหึ่มทั้งจังหวะการ pressing ที่ไม่ยอมปล่อยให้นักเตะอาร์เซนอลได้เล่นกับบอลง่ายๆแถมยังมีลูกแถมตลอดทำเอาทางฝั่งทีมเยือนไปไม่เป็นเหมือนกันครับดราม่าการตัดสินเกมในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องพูดถึงกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ ในเกมนี้โดยเฉพาะจังหวะขึ้นนำของนิวคาสเซิลที่ถูกพูดถึงกันทั่วโซเชียลมีเดียว่าจังหวะนี้แม่งควรได้ประตูหรือเปล่าเพราะว่าในช็อตนี้นะครับ วี เอ อาร์ ต้องเช็คจังหวะที่ได้ประตูของฝั่งเจ้าบ้านถึงสามต่อจังหวะแรกเช็คว่าลูกฟุตบอลที่โจวินหลอกไปคว้ากลับมาออกไปหรือยังแต่ถ้าดูจากภาพช้าจากมุมที่เราเห็นตอนถ่ายทอดสดลูกฟุตบอลเหมือนจะออกไปแล้วแต่ก็ไม่แน่ว่าถ้าไปดูภาพจากมุมสูงบอลอาจจะยังไม่ออกก็เป็นได้จังหวะต่อมาคือจังหวะที่โจลินตันครับเข้าไปกระแทกด้านหลังของการาเบียลมากันเยสแบบเต็มๆแต่ทาง วี อาร์ มองว่าจังหวะนี้ไม่ได้เป็นการฟาวและจังหวะสุดท้ายก็คือการเช็คว่าลูกนี้เป็นการล้ำหน้าหรือไม่คำตอบที่ได้ก็ได้ไม่เต็มปากว่าล้ำหรือไม่ล้ำทาง วี อาร์ เองก็ไม่ได้มีการตีเส้นให้เราเห็นแบบชัดเจนนอกจากจังหวะประตูของนิวคาสเซิลแล้วยังมีจังหวะที่บรูโน่กิมาไรไปเล่นนอกเกมอยู่หลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะจังหวะที่พี่แกไปสอกจอจินโยแบบเจตนาแต่ทว่า วี เอ อาร์ กลับปล่อยเหตุการณ์เหล่านี้ผ่านไปดื้อๆเราต้องยอมรับแหละครับว่ามาตรฐานการตัดสินของพรีเมียร์ลีกแม่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทุกสัปดาห์ก็ต้องติดตามกันต่อแหละครับว่าทาง เอฟ เอ จะมีชี้แจงจังหวะเหล่านี้เพิ่มเติมหรือขอโทษหรือไม่ซึ่งถ้าเรามองรายชื่อของผู้รักษาประตูอาร์เซนอลต้องบอกเลยครับว่าฝีมือแทบจะไม่ได้ต่างกันราวกับราวฟ้ากับเหวต่างคนต่างมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันอยู่ที่โค้ชเลือกใช้เสียมากกว่าแรมเดลเองก็มีจุดเด่นในเรื่องของการเซฟจังหวะสำคัญที่ยังไว้ใจได้ แม้ว่าการเล่นบอลด้วยตีนการเล่นลูกสั้นลูกยาวหรือแม้กระทั่งจังหวะการแก้ press แรมเดียวก็ยังสู้รายาไม่ได้แต่ทว่าการผิดพลาดของดาบิดรายาในหลายเกมที่ผ่านมามันส่งผลถึงประตูทั้งสิ้นโดยเฉพาะเกมวันนี้ที่เจ้าตัวออกมาตัดบอลพลาดก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อาร์เซนอลเสียแต้มในวันนี้ไปแม้ว่าจังหวะอื่นเจ้าตัวจะทำได้ดีความผิดพลาดของดาบิดรายานัดนี้ทำให้มิเกลอาร์เตต้าคงต้องพิจารณาตำแหน่งตัวจริงของโกใหม่อีกครั้งแล้วล่ะครับและการพ่ายแพ้นัดนี้นะครับทำให้อาร์เซนอลหยุดสถิติไร้พ่ายเกมลีกไว้ที่สิบนัดตามหลังจ่าฝูงอย่างเรือใบสีฟ้าอยู่สามคะแนนและยังเป็นการพ่ายแพ้ต่อเนื่องเป็นนัดที่สองติดต่อกันรวมทุกรายการเข้าไปแล้วแม้ว่าอันดับในตารางคะแนนยังอยู่พื้นที่ top four แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าลิเวอร์พูลและวิลล่ายังแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดถ้าสองทีมเหล่านี้สามารถเก็บสามคะแนนวันพรุ่งนี้ได้อาร์เซนอลจะตกมาอยู่อันดับห้าทันทีเรียกได้ว่าเส้นทางการลุ้นแชมป์ยากขึ้นไปแบบทวีคูณนอกจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอแล้วครับนักเตะตัวหลักยังทยอยกันเจ็บอีกเรียกได้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆสำหรับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าต้องมาตามกันต่อครับว่าอาร์เซนอลจะเรียกโมเมนตัมของตัวเองกลับมาได้หรือไม่
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง